อ่ะทุกคนมา นั่งกันได้ ตามสบายเลยนะ นึกว่าเป็นบ้านตัวเองได้เลย
เออ พวกเราขอบใจนายมากนะ ที่ช่วยพวกเราในวันนี้
ไม่เป็นไร เราก็คนไทยด้วยกัน
เออ แต่ว่านายอะ ชื่ออะไรวะ
อ๋อ เราชื่อเล้ง แล้วนายอะ
เออ เราชื่อบาวนะ
บาวนะ
ข้อยก็ซื้อโย
ผมชื่อเบิ้ม
เบิ้ม แล้วพวกนายจะเอายังไงกันต่อล่ะเนี่ย
เออ นายอะ ช่วยหางานให้เราได้ไหมอะ
งานเหรอ ก็ได้นะ แต่พวกนายจะทำกันเหรอ
งานอะไรอย่าง
เป็นนักแสดงน่ะ เราก็ทำอยู่
เออ ไม่ว่างานไรอะ พวกเราทำทางนั้นแหละ นะ ขอให้นายอะ ช่วยหาให้เราได้ อืม แล้วนายอะ เอาไหม เอา เหมือนกัน
ข้อยก็เฮ็ด
เจ๊อาลี เอาลาบน้ำตก ส้มตำข้าวเหนียว ไก่ย่างด้วยนะเจ๊
โอ้สั่งซะเยอะแยะเลย จะเอาไปกินกับใครล่ะ เล้ง
อ๋อ เพื่อนผมเอง อย่าลืมเอาไปส่งให้พี่ที่บ้านด้วยนะจ๊ะ น้องชมพู่
ได้จ้ะพี่เล้ง
ทั้งหมดเท่าไหร่จ๊ะ
สองร้อยจ้ะพี่
ฮะ สองร้อยเองเหรอ รวมถึงน้องชมพู่ด้วยไหมจ๊ะเนี่ย
เปล่าสองร้อยน่ะมีแค่สากกระเบือจะเอาหรือเปล่า
โอ้ไม่เอาครับไม่เอา นี่จ้ะไม่ต้องทอนนะจ๊ะ
สองร้อยมันก็พอนี่พี่จะทอนทำไมตลกแล้วนะ
อย่าลืมเอาไปส่งให้พี่ที่บ้านด้วยนะจ๊ะน้องชมพู่พี่ไปก่อนนะ
เออชมพู่แกรู้หรือเปล่าใครล่ะเพื่อนมัน
ก็พวกพี่สามคนที่เขามาตามหาเพื่อนไงแม่พี่เล้งอ่ะเขาพาไปอยู่ที่บ้านด้วย
อ๋อ แหม ใจดีเหลือเกินนะไอ้เล้งมึง